ข่าวดึงทุกคน ไม่เคยทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับผิดหวังสักครั้งนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง วันนี้ครับทุกคนน้องได้มีการไลฟ์สดกับพ่อโจนะครับทำเอาเนี่ยโอ้โหตะกร้าแตกเลยทีเดียวนะครับรวมถึงแม่เฟิร์นครับทุกคนต้องบอกว่าสุดปลื้มสุดๆ หลังจากที่ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องเนี่ยเข้าไป ซี เอฟ นะครับผลิตภัณฑ์กูต้าเน็กซ์กันอย่างล้นหลามทำเอาวันนี้ตะกร้าเนี่ยหมดเกลี้ยงเลยทีเดียวครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อย่างที่บอกครับทุกคนว่าวันนี้แม้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับของน้องเนี่ยจะไม่ค่อยอยู่ในแอปดำกันสักเท่าไหร่นัก แต่วันนี้ก็เห็นหลายคนครับที่พยายามที่จะเข้าไปให้กำลังใจน้อง และเข้าไป ซี เอฟ ในตะกร้า จนทำให้วันนี้นะครับอุ๋งอิ๋งและก็พ่อโจเนี่ยนั่งไลฟ์ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับทำเอาตะกร้าแตกเลยทีเดียวนะครับทุกคนโอ้โหนะครับปลื้มใจแบบสุดๆครับรวมถึงการเคาะหัวใจในวันนี้ด้วยครับทุกคนตอนแรกอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยนั่งลุ้นอยู่นะครับทุกคนว่าจะขึ้นไปถึงล้านหรือเปล่านะครับวันนี้ครับทุกคนขึ้นไปแตะหนึ่งล้านหนึ่งแสนการเคาะหัวใจนั่นเองครับรวมถึงวันนี้ครับทุกคนเรียกได้ว่าไลฟ์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นนักจัดรายการที่ติดอันดับอีกด้วยครับทุกคนวันนี้คนแบบทั่วฟ้าเมืองไทยเนาะที่ได้มีการไลฟ์สดแล้วก็มีการไลฟ์รับชนกับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทั่วฟ้าเมืองไทยครับแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังนั่นแหละครับทุกคนแฟนคลับของน้องก็ยังเหนียวแน่นนะครับตามเข้าไปให้กำลังใจครับทุกคนถึงในไลฟ์สดนะครับวันนี้โอ้โหเยอะแยะมากมายแล้วก็คงจะได้เห็นลีลาการไลฟ์สดนะครับระหว่างพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันแล้วเนาะทุกคนก็ยังต้องบอกว่าน้องเนี่ยพัฒนาการแบบเก่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับตั้งแต่วันแรกถ้าทุกคนยังจำได้นะครับทุกคนตอนนั้นคือไปนั่งไลฟ์กับแม่เฟิร์นเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าคือน้องเนี่ยยังไม่ได้กล้าขายของยังไม่กล้าพูดโปรโมชั่นเลยน้องพูดแค่คำว่าซอยซอย support ซอยสนับสนุนหลานนะจ้าใช่ไหมครับทุกคนถ้าทุกคนยังจำได้เนาะพออุ๋งอิ๋งพูดคำนั้นเลยครับทุกคนคำเดียวเลยครับแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยแห่กันแบบ ซี เอฟ กันหลายบ้านเลยทีเดียวครับจนแม่เฟิร์นตกอกตกใจครับทุกคนเนาะกับการที่แบบว่าพาน้องเนี่ยมาไลฟ์ครับทุกคนแล้วก็คนเนี่ยให้การตอบรับดีขนาดนี้ซึ่งเมื่อก่อนแม่เฟิร์นเนี่ยก็เผยว่าตัวเองไม่ได้รู้จักกับวงการหมอลำเลยมีน้องๆนักข่าวครับทุกคนที่ไปแนะนำแม่เฟิร์นว่าเฮ้ยแม่เฟิร์นนะครับตอนนี้นักร้องคนนี้หมอลำคนนี้กำลังมาแรงเลยใช่ไหมครับหลังจากนั้นแม่เฟิร์นก็เลยมีการติดต่อครับทุกคนทางด้านองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงไป เพื่อที่จะมีการไลฟ์นะครับแล้วก็มีการขายสินค้าต่างๆจนทำให้ทุกวันนี้นะครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกลายเป็น brand ambassador กับพ่อโจนะครับเป็น brand ambassador เป็นพรีเซนเตอร์ของกังนัมคลินิกไปเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนนี่แหละคือสิ่งที่แม่เฟิร์นเนาะให้โอกาสน้องกับพ่อโจจริงๆครับทุกคนรวมถึงพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ให้โอกาสแล้วก็เปิดใจครับทุกคนกับแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังคนนี้อย่างแม่เฟิร์นวรรณภาครับทุกคนให้มาร่วมงานกันพอร่วมงานกันปุ๊บเนี่ยถูกอกถูกใจแล้วก็แม่เฟิร์นครับถูกตาต้องใจ โดนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตกไปโดยปริยายครับทุกคนก็เลยทำให้แบบว่ากลายเป็นลูกสาวแห่งชาติ แล้วก็กลายเป็นลูกสาวคนเดียวของแม่เฟิร์นไปแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ถือว่าวันนี้ก็เห็นโมเมนต์น่ารักนะครับที่แม่ลูกเนี่ยได้อยู่คู่กันและอุ๋งอิ๋งก็สวมมงกุฎนะครับไลฟ์สดด้วยวันนี้น่ารักมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนก็วันนี้ใครที่อยู่ในไลฟ์บ้างใคร ซี เอฟ ทันบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับนะอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเข้าวงการมา ปีกว่าๆเอาอย่างนี้ดีกว่าครับทุกคนแต่น้องได้รับการไว้วางใจเนาะให้เป็นพรีเซนเตอร์ในหลายๆแบรนด์ที่ต้องบอกว่าเราไม่คาดคิดเหมือนกันว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะมีแบรนด์อ่าเขาเรียกว่าแบรนด์ใหญ่ๆระดับประเทศ อย่างเช่นสาหร่ายเถ้าแก่น้อย อย่างเช่นกังนัมคลินิกอย่างเงี้ยครับทุกคนที่ ดึงตัวน้องไปเป็นพรีเซนเตอร์ไปเป็น brand ambassador ครับทุกคนก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์จริงๆ แล้วก็มีแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละที่ทำได้อุ้มอิ้มกล้าฟันธงเลย ในวงการหมอลำที่เข้ามาวงการได้ปีเดียว แล้วได้เป็นพรีเซนเตอร์หลายตัวมากๆครับทุกคนนี้ก็ต้องให้น้องจริงๆ แล้วก็ยกเครดิตให้กับบอสโจ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งจริงๆ เพราะว่าพ่อโจเนี่ยก็เป็นคนที่แบบปูทางเนาะบนโซเชียลเนี่ยมาโอ้โหนักต่อนัก แล้วก็มาเจอซุปเปอร์สตาร์อย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนที่ต้องบอกว่า ดังดังในชั่วข้ามคืนเลยทีเดียวครับทุกคนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ให้การตอบรับดีมากๆ ไม่ว่าน้องจะทำอะไรที่ไหนอย่างไร เอฟ ซี แฟนคลับก็ตามไปให้กำลังใจกันตลอด เหมือนนะครับทุกคนเหมือนเวลาที่น้องเนี่ยไปไลฟ์กับแบรนด์ต่างๆเนี่ยครับทุกคนก็ทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยโอ้โหเข้าไปให้กำลังใจแล้วก็ไป ซี เอฟ กันอย่างถล่มทลายด้วยความรักด้วยความแพงครับทุกคนของของ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะที่เอ็นดูน้องนั่นเองนะครับวันนี้ก็เรียกได้ว่า อุ้มอิ้มข่าวกระแสเองเนี่ยนำเรื่องราวดีๆเนาะมาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับใครที่อยู่ในไลฟ์บ้างนะครับก็อย่าลืมนะครับทุกคนวันนี้เนาะเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังว่าทานกูต้าเน็กซ์แล้วรู้สึกยังไงบ้างกิน ยู เอส แล้วรู้สึกยังไงบ้างกับผลิตภัณฑ์ที่น้องเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเองครับทุกคนก็ถือได้ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะทุกคนกับเด็กคนหนึ่งที่เขาเพิ่งเข้ามาอยู่ในวงการแล้วได้เป็นเป็นพรีเซนเตอร์ระดับประเทศขนาดนั้นนะครับอ่าวันนี้ก็มีหลายคนนะครับส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้ดูกันว่าวันนี้ตะกร้าแตกเลยทีเดียวสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและอุ้มอิ้มข่าวกระแสได้มีโอกาสเข้าไปดูนะครับทุกคนตอนนี้คือเหมือนกับว่า ไลฟ์ของน้องครับทุกคน ไปแบบสูงสุดเลยเจ็ดสิบเก้าใช่ไหมครับเจ็ดอันดับที่เจ็ดสิบเก้าเนาะต้องบอกว่าคนไลฟ์เนี่ยทั่วฟ้าเมืองไทยจริงๆต้องบอกแบบนี้เลยครับทุกคนคือไม่ใช่แค่ช่องน้องช่องเดียวเนาะช่องคนไทยมีเป็นล้านๆช่องแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขึ้นไปอยู่อันดับที่เจ็ดสิบเก้านะครับทุกคนหรือสูงกว่านั้นในช่วงแรกๆเนาะอันนี้เราก็ไม่ทราบเนาะนี่คือมีแฟนคลับเนี่ยส่งมาให้ดูก็น่าจะไปแตะอยู่นะทุกคนถึงแบบอันดับต้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่ามาแรงสุดๆและเชื่อว่าแม่เฟิร์นแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังเนี่ยก็จะมีการป้อนงานให้กับน้องอยู่เรื่อยๆเนาะกับการไปนั่งไลฟ์นะทุกคนเพื่อเป็นการจำหน่ายสินค้าให้กับแม่เฟิร์นนะครับทุกคนและที่สำคัญเลยคือเชื่อว่าค่าตัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนกับการไลฟ์ในหนึ่งครั้งเพราะว่า น้องก็เป็นพรีเซนเตอร์เนาะแล้วก็เป็น brand ambassador ให้กับกังนัมคลินิกด้วยนั่นเองครับทุกคนวันนี้ก็บรรยากาศคือน่ารักมากๆพ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เช่นเคยนะครับก็มีการหยอกล้อกันตั้งตั้งแต่ต้นไลฟ์จนถึงท้ายไลฟ์เลยทีเดียวนะครับทุกคนก็ถือว่า เราเห็นสองพ่อลูกเนาะอยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความปังจริงๆแล้วก็มีแต่ความแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีแต่ความแบบเขาเรียกว่าทำอะไรก็กลายเป็นเงินเป็นทองไปหมดจริงๆนะครับทุกคนเนาะก็ถือว่าปังมากๆสำหรับพ่อลูกคู่บุญนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนก็ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์ให้กับอิมด้วยครับแล้วก็วันนี้ใครที่ทันบ้างนะครับสำหรับกูต้าเนสนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มากันเยอะๆด้วยกันแล้วกันครับทุกคนเนาะวันนี้ก็ถือว่าแม่เฟิร์นคือปลื้มแบบสุดๆเลยสมกับที่แม่เฟิร์นคิดถึงลูกสาวนะวันนี้ก็โอ้โหมีของขวัญเยอะแยะมากมายครับมอบให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนเนาะปังมากๆเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนี้จะเอารูปบรรยากาศของการไลฟ์สดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันนี้มาฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนก็แล้วกันนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เป็นวันว่างของน้องเนาะทุกคนแล้วก็พรุ่งนี้ก็มีงานต่ออีกนะทุกคนจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเลยยาวเหยียดไปเลยทีเดียวครับแล้วก็สามสิบเอ็ดไม่พอครับทุกคนถึงสิ้นเดือนนี้วันที่หนึ่งก็จะได้ชมกันแล้วสำหรับ teaser ภาพยนตร์คายอ้อตื่นเต้นมากๆแล้วก็อยากจะดูมากๆอยากจะชมแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ก็คือมีแต่ตัวหลักๆที่เราได้เห็นเนาะที่แบบเขาขึ้นจอมาวันที่บอสโจไปประชุมอ่ะไม่ว่าจะเป็นอ๋อมแอมนะฮะทุกคนอุ๋งอิ๋งนะครับรวมถึง หลายๆคนเลยนะครับพี่ตุ้มตามนะครับพี่เน็กนฤพลโอ้โหเยอะแยะมากมายสำหรับดาราคายอ้อสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ